สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold ราคาทองคำโลกในเช้าวันนี้นะครับหลังจากผ่านพ้นช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมามีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเช้าวันนี้ทำ all time high ที่ระดับราคา สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญเป้าถัดไป สามพันสามร้อย เหรียญจะได้เห็นหรือไม่ในสัปดาห์นี้เชิญรับฟังจากคุณหมอได้เลยครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุก แม่ทองสุกผู้นำในโลกอุตสาหกรรมค้าทองคำแบบครบวงจร เพราะเรามีทั้งค้าส่งค้าปลีกนะครับ และเป็นผู้ส่งออกทองคำและนำเข้าทองคำจากสวิตเซอร์แลนด์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า รายใหญ่ จะว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็พอจะว่าได้นะครับเอาละครับสำหรับทองคำในวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดหลังสงกรานต์นะครับ คือเป็นวันพุธที่ สิบหก เมษายน หกแปด เป็นวันพุธนะครับ ก็เรียกว่าทุกอย่างมีการปรับตัวสูงขึ้นสำหรับทองคำ ทองคำทำ all time high ตอนที่เราหยุดสงกรานต์กันไป ที่ระดับ สามพันสองร้อยสามสิบห้า แล้วในช่วงจันทร์กับอังคารที่เราหยุด ปรากฏว่าราคาทองคำก็แทบจะหยุดด้วยเลยนะครับ คือเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ สามพันสองร้อยสิบ เหรียญถึง สามพันสองร้อยสามสิบ ในช่วงสองวันที่ผ่านมา ไม่ไปไหนเลยครับ เรียกว่าเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบๆเท่านั้นเอง แต่พอวันนี้ที่เปิดตลาดในวันพุธ ทุกอย่างก็เริ่มใส่เกียร์หนึ่งเดินหน้าต่อนะครับ ก็คือเปิดตลาดที่ สามพันสองร้อยสามสิบห้า แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาทีละ สี่ห้า เหรียญ สี่ห้า เหรียญในทุกๆ สิบห้า หรือ สามสิบ นาทีด้วยซ้ำไป จนตอนนี้ที่ผมพูดเนี่ย เป็นเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับ ของประเทศไทย ก็ราคาไต่ขึ้นมาแล้วทำ all time high ที่ระดับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญแล้ว สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ทำ all time high ทองไทยล่ะ ทองไทยเนี่ย ก็ทำ all time high ใหม่เหมือนกันที่ระดับ ห้าพัน อ่า ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เป็นทองคำแท่งขายออกโดยประมาณ ห้าหนึ่งหกร้อย นะครับ ในขณะที่ ราคาทองคำไทยก็ทำ all time high แต่อาจจะ ไม่ได้เยอะนักเนื่องจากเงินบาทที่กลับแข็งค่าลงมา แน่นอนครับ ทองขึ้น ดอลลาร์อ่อนเงินบาทแข็ง นะฮะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสูตรที่ค่อนข้างตายตัว แต่ว่าจะแข็งเท่าไหร่ ก็เรียกว่าแข็งแต่แข็งไม่ได้เยอะนัก นะครับ ก็คือจาก สามสิบสามบาท แปดสิบ สตางค์ตอนนี้ลงมาที่ สามสิบสามบาท สามสิบแปด สตางค์ในเวลาสองวันเอง ทองเงินบาทนั้นก็ ยอมรับว่าอยู่ในทิศทางที่แข็งค่า เพราะว่า ดอลลาร์เนี่ยอยู่ในทิศทางอ่อนค่าจาก นโยบายต่างๆที่มีการตั้ง ภาษีกำแพงภาษีศุลกากรของทรัมป์นั้น ทำให้ ราคาทองคำนั้น ก็ปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจาก ค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนแอลง เพราะหลายฝ่ายก็มองว่า ตรงนี้จะเป็นสภาวะที่ทำให้ เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาอ่อนแอลง แต่ทรัมป์เองก็ยังยืนยันว่าจะจะทำต่อ แล้วก็ยืนยันที่จะ พยายามมีการพูดคุยเจรจาต่อรองกับประเทศต่างๆ กว่า เจ็ดสิบ ประเทศที่ทรัมป์บอกว่า จะต้องเข้ามา ขอพูดคุยหรือต่อรองเจรจาทางการค้า กับสหรัฐนั่นเองครับ ดังนั้น ภาพรวม ก็ยังย้ำว่าทองคำเป็นเซฟเฮเว่นหรือเป็นสวรรค์ของนักลงทุนที่ดีมากๆณขณะนี้ ทองคำจึงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องครับ และทำ all time high ต่อเนื่องยังไม่มี ท่าทีที่จะหยุด ยังไม่มี ราคาเป้าหมายใหม่ในระยะสั้นเนี่ย จะอยู่ที่ สามพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ อย่าลืมนะครับ มันขึ้นมาเร็วมาก สามพัน แล้วเนี่ย ก็ไม่หยุด สามพันหนึ่ง ก็ไม่หยุด สามพันสอง ก็ไม่หยุด ตอนนี้ใกล้จะไปที่ สามพันสามร้อย เหรียญแล้วครับ ต่อทรอยออนซ์ อันที่สองราคาทองไทยก็เหมือนกัน ทะลุ ห้าหมื่น มาแล้ว ก็มาที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน อย่างง่ายดาย และตอนนี้กำลัง พลิกโฉมหน้าไปที่ ห้าหมื่นสองพัน บาท ก็เรียกว่าที่ผมพูดอยู่ไม่ไกลแล้ว เพราะเราพูดกันที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ดังนั้นทองไทยเป้าหมายระยะสั้นครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาท ในระยะสั้น นะครับ ในระยะกลางกับยาวก็น่าจะเป็นเป้าหมายที่ ห้าหมื่นสี่พัน และ ห้าหมื่น ห้าพัน บาทตามลำดับ ก็เรียกว่า ทองยังเป็น สวรรค์ของนักลงทุนที่ดี อย่าลืมนะครับ มันจะขึ้นอย่างไรก็ตามยังคงแนะนำให้ขายทำกำไรบางส่วน ไม่ได้ให้ขายหมด แล้วก็ ซื้อกลับเมื่อราคาอ่อนตัว การลงทุนในทองคำจึงสามารถพลิกแพลงผันผวน ปรับเปลี่ยนได้ตามสภาวะของตลาดโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ในขณะนี้อย่างมากมาย ซึ่งแม่ทองสุกเป็นผู้นำอย่างโดดเด่นในการซื้อขาย ผ่านระบบ online trading ไม่ว่าจะเป็น Gold Spot ผ่านมือถือโน้ตบุ๊ก หรือ Gold Futures ผ่านตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ ในประเทศไทย และผ่านตลาดเซี่ยงไฮ้ Gold Exchange และตลาด โคเม็ก ดังนั้นท่านที่ต้องการทั้งการออม เป็นรูปของการซื้อทองเก็บ ในระยะยาวๆ ก็สามารถออมผ่านแอป ของธนาคารกรุงไทยคือแอปเป๋าตัง ของธนาคาร K-Bank คือแอป K Plus และของธนาคารเกียรตินาคิน คือแอปดาม ซึ่งแม่ทองสุกก็เป็นผู้ที่ มีการพัฒนาระบบแอปพลิเคชันการออมทองคำ ที่โดดเด่นและดีที่สุด และใช้เงินน้อยที่สุดคือเพียงหนึ่งร้อยบาทผ่านแอป ของแม่ทองสุกในเว็บไซต์เองชื่อ เอ็ม ที บี ซึ่งทั้งสี่แอปนี้ ก็สามารถซื้อและขายทองคำได้ เกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใน ห้า วัน คือซื้อขายได้สะดวกสบายผ่านมือถือของท่าน แล้วก็ saving อยู่ในมือถือ เพราะว่าการซื้อทองและการออมในโลกปัจจุบันเนี่ยก็เป็นการออมผ่านระบบ Digital Saving ซึ่งจะมี รายการยอดรับส่งรับซื้อรับขาย รับทองคำได้จริง ตอนนี้แม่ทองสุกเรามี สิบ สาขาแล้วนะครับ สิบ แห่ง และในกลางเดือนหน้ากลางเดือนพฤษภา แม่ทองสุก MTS Gold ก็จะเปิดสาขาที่ Imperial สำโรงครับ Imperial สำโรง ดังนั้นใกล้ที่ไหนไปที่นั่น ไปรับทองก็ได้ซื้อขายทองก็ดีครับ แม่ทองสุกจึงเป็นบริษัทที่มีความเป็นมาตรฐานสูง มีระบบการควบคุมตรวจสอบ และมีมีระบบ ในการ รับส่งทองคำที่ ดีและยอดเยี่ยมที่สุดครับ หลายคนที่รับผ่าน Delivery ของแม่ทองสุกก็ ให้คำชมนะครับ เพราะว่า เรามีแพคเกจจิ้ง อย่างดี แล้วส่งถึงบ้านท่านได้เลย นะฮะ แต่แน่นอนก็จะมีเสียค่าจัดส่ง นะฮะ แต่ว่าก็เป็นความสะดวกสบายที่ไม่ต้อง ขับรถฝ่ารถติด นู่นนี่นั่นเยอะนะครับตอนนี้ก็ได้ความนิยมสูงครับโดยเรามีทั้ง ทองคำแท่งแบบธรรมดา ที่ไม่มีค่าบล็อกและมีทองคำแท่งที่สวยงาม แบบตลาดโลกเลยหรือตลาดต่างประเทศที่ได้รับการยอมรับทั้ง เก้าสิบหกจุดห้า และ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เป็นทองเงาสวยงามมากครับและการันตีเปอร์เซ็นต์ทุกอัน packaging อย่างดีนะครับใช้เครื่อง packaging เนี่ยมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาท นะครับทำให้ ทุกระบบของแม่ทองสุกไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง หรือทองรูปพรรณท่านก็สามารถเลือกซื้อหรือขายได้เป็นระบบที่ดีและพัฒนาต่อเนื่อง ซึ่งจะเห็นได้ว่าร้านทอง ขนาดเล็กที่ไม่ได้รับการพัฒนา หรือไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรตอนนี้ก็ เริ่มอยู่ในฐานะลำบากนะครับเพราะว่าการค้าที่ไม่ได้พัฒนาเข้าสู่ระบบออนไลน์นั้นก็คงจะ ถูกตลาดโลกนั้นกลืนกินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปมากในขณะนี้ครับ คนก็หันมาซื้อทองคำแท่งเพื่อเก็บมากกว่า การซื้อทองรูปพรรณด้วยซ้ำแล้ว ซึ่งการซื้อทองรูปพรรณเนี่ย ในอดีตเนี่ยมีการซื้อขายเยอะมากทีเดียวครับแต่ในปัจจุบันนั้นเราจะเห็นได้ว่าการซื้อขายทองคำ รูปพรรณนั้นน้อยลงไปเยอะในขณะที่การซื้อขายทองคำแท่งนั้น ได้รับการตอบรับสูงมากในขณะนี้ครับ นะครับก็ หวังใจว่า ท่านนักลงทุนในทองคำกับแม่ทองสุก MTS Gold หรือลงทุนที่อื่น ขอให้ท่าน มาลองใช้ที่แม่ทองสุกดู เรายืนยันว่าเราเป็นทองที่มีมาตรฐาน เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเป็นมาตรฐานไทยหรือมาตรฐานโลกแม่ทองสุกก็เป็นผู้ที่นำในมาตรฐานอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ลงทุนในทองคำ ซื้อขายทองคำแท่งหรือทองรูปพรรณติดต่อเราได้นะครับที่ทุกสาขาไม่ว่าจะเป็นการซื้อ เพื่อเก็บซื้อทองคำแท่งเพื่อออมหรือการที่จะสมัครแอปเป๋าตังแอป K Plus สามารถทำได้ สะดวกและปลอดภัย มั่นคง ย้ำเลยนะครับการซื้อทองผ่านระบบออนไลน์ขอให้ พิจารณาให้ถ่องแท้ก่อนเข้าซื้อ ว่าเป็นบริษัทที่มี ความมั่นคงทางการเงินแข็งแรงอย่างแม่ทองสุข เรายืนหยัดมากว่าเจ็ดสิบปี ตอนนี้มีสาขามากถึงสิบแห่ง แล้วก็สามารถสะดวกกระจายอยู่ ตามกรุงเทพสะดวกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับเดือนหน้าพบกันได้ที่ สำโรงอิมพีเรียลประมาณวันที่สิบพฤษภาคมนี้ โชคดีและสวัสดีทุกท่านครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอสำหรับมุมมองตลาดทองคำในสัปดาห์นี้ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ